คราวนี้มีคำถามขึ้นมาค่ะพี่อ้อมเขามีถามเข้ามาว่า
อา
อันนี้น่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับทางทางเรื่องของ Facebook อะค่ะว่าฝั่งผู้จองต้องสมัครสมาชิกด้วยหรือเปล่าครับ สามารถล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆได้หรือไม่
อา ถ้าในกร ในการที่จะจองผ่าน เอ่อ Social Media อื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจองผ่านกูเกิลเนี่ย มันจะล็อกให้ทางลูกค้าเนี่ยใช้
ค่ะ
Google Account ของตัวเอง
อ๋อโอเค
อะฮะ แต่ว่าถ้าจองผ่านพวกแบบ
อืม
channel อื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าจอให้ดู
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
ถ้าในกรณีผ่านแบบจองผ่าน channel ปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้แบบ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก account ของตัวเองเนี่ยในการแบบจองได้เหมือนกัน
อืม
อือฮึ
ก็คือเราก็ล็อกอินผ่านทาง
ถ้าใน
Facebook ทั่วไปได้นะคะแล้วก็ใช้จองได้เลย
อะฮะใช่ค่ะ
อืม
ในกรณีที่เหมือนร้านเนี่ย มันจะมีอีกช่องหนึ่ง ก็คือเขาสามารถวาง Booking Link เนี่ยไว้ใน Reservation Link ตรงนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาแขกทำการจองเนี่ย
อืม
ก็สามารถใช้ เฟซบุ๊ก account ของตัวเองจอง
ค่ะแล้วโซเชียลมีเดียอื่นๆรองรับไหมคะ
จริง ๆ แล้วของเราอะค่ะ เราสามารถ เขาเรียกว่าไงอะ อ่า create ยู ที เอ็ม source อะค่ะ ให้กับร้านค้าได้
อืม
unlimit อย่างหลาย ๆ ร้าน อย่างเงี้ยคือเขาแบบเขาทำ
อืม
marketing ผ่านเฟซบุ๊ก อะ เฟซบุ๊กกับ Instagram น่ะ
ค่ะ
คือทาง TableCheck เราเป็น partner ด้วยอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า ก็คือเวลาแบบกดปุ่ม reserve table ใน ในตัวเฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลิงก์มาที่หน้า
ค่ะ
TableCheck แต่ว่าในไทยเราอะ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะทำแบบผ่าน LINE ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อา ในส่วนของ LINE อย่างเงี้ย เราก็สามารถ create link ให้สำขะ สำหรับลูกค้าที่จองผ่าน LINE หรือแม้กระทั่ง
อืม
จองผ่าน Messenger อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือหลาย ๆ ร้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเขาทำงานกับ Influencer เราก็จะมีแบบ
ค่ะ
อ่า แบบเขาเรียกว่าไงอะ คือเราก็สามารถแบบ generate ยู ที เอ็ม source อะค่ะ ไปให้ทางร้านค้าเนี่ยได้
ค่ะ
unlimit ซึ่งอ่า
อืม
ในส่วนของ ยู ที เอ็ม source พวกเนี้ยค่ะ มันจะเอฟเฟกต์มาในส่วนของ report อา
ค่ะ
report ตัวเนี้ย อย่างเช่น เรา create มา ยู ที เอ็ม source มาว่า อ่า เป็น เป็นเซลส์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซลส์ชื่อ Akira อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูว่า
อืม
อ๋อ มี booking ผ่าน Akira มาเท่าไรในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผ่านในตัวแบบ
ค่ะ
LINE อะไรเงี้ย จองผ่าน LINE มาเท่าไร มันก็จะขึ้นมาตามนี้
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตัว ยู ที เอ็ม source พวกเนี้ยเรามีให้ได้แบบไม่จำกัดเลย ตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะ สมมุติว่าจองผ่านกูเกิล อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็น
ค่ะ
source กูเกิลแบบนี้
อืม
ค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดว่าเป็น Facebook หรือว่า Instagram เนี่ยไม่ต้อง gen link ใช่ไหมคะสามารถที่จะเข้าระบบได้เลยล็อกอินได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อตัวแอปอื่นๆอย่างเช่นพวกแอป
อา
ไลน์ ก็อาจจะต้อง gen link ขึ้นมาเพิ่มอย่างนั้นไหมคะ
อาใช่ ใช่ ๆ ๆ อย่างถ้าเป็นในส่วนของเฟซบุ๊ก
อืม
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองเปิด
ค่ะ
เดี๋ยวลองเปิด เปิดตัวอย่างให้ดู อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปิด อะ Penthouse Bar Grill Facebook อา ตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะมีลิงก์ Book Now ตรงนี้อยู่
อืม
อืม ซึ่งเราก็ เขาเรียกว่าไง ก็ ก็สามารถแบบ generate จริง ๆ เราก็ต้อง ยังต้อง generate ยู ที เอ็ม source ให้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัว source
อ๋อก็ยังต้อง ต้อง gen link อยู่ดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
<clears throat>
ในส่วนตรงนี้มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ Unlimit ค่ะ
อืม โอเค
ส่วนหน้า Booking เนี่ย
ก็คือ
ทางร้านก็สามารถแบบ Customize ได้ตามใจตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย จะสวยงามแค่ไหนก็สามารถทำได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือ
ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็คือว่ารองรับในส่วนของ Social Media ค่อนข้างครบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ คราวนี้ส่วนต่อไปค่ะ มีถามขึ้นมาในเรื่องของข้อมูลชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถ Export ไปทำการตลาดต่อได้หรือไม่คะ
อา สามารถทำได้ค่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อา อย่างเช่น อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะมีตัว
ค่ะ
Customer ตัวนี้ ใช่ไหมคะ เราสามารถ อ่า เขาเรียกมี Advanced Search ในกรณีที่เราอยากจะรู้ว่ามีลูกค้าที่เป็น
อืม
วี ไอ พี อยู่เท่าไร เราก็ search แล้วตัวเนี้ยค่ะเราสามารถ
ค่ะ
Export มาเป็น Excel ซึ่งมันจะส่ง
อืม
เมลอะค่ะไปให้คนที่ request อ่า เวลาแบบคน
ค่ะ
request เนี่ย เขาก็จะต้อง key password เข้าไป
อืม
อืม ค่ะ ก็คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถที่จะ export ข้อมูลออกมาได้เลยนะคะ
ใช่
ในส่วนนี้
อาใช่
โอเคค่ะไฟล์ก็จะเป็นไฟล์
ต้อง
Excel ปกติใช่ไหมคะ
อา จริง ๆ สามารถ create เป็นทั้ง Excel ไฟล์ แล้วก็อะไรนะ ซี เอส วี ไฟล์
ซี เอส วี ไฟล์นะคะ เป็นนามสกุล ซี เอส วี นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ ได้ทั้งสองไฟล์
โอเคค่ะ
ได้ทั้ง ทั้ง ทั้ง Excel และทั้ง ทั้ง ทั้ง ซี เอส วี ไฟล์ค่ะ
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมค่ะ การตั้งค่ายกเลิกการจอง ต้องยกเลิกก่อน สาม วัน หรือมีมัดจำส่วนหนึ่ง สามารถทำได้หรือไม่คะ
อา สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ อย่างหลาย ๆ ร้าน อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าค่าคอร์สอาหาร ใช่เปล่าคะ Let's say ว่า
ค่ะ
หกพัน เราสามารถ
อืม
อ่า เขาเรียกว่าไงอะ เราสามารถแบบเก็บเป็น Deposit อะค่ะ ว่าแบบ เออ เราเราจะรับแบบ
ค่ะ
Deposit มา สามพัน บาทนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ลองเปิด เปิดอันหนึ่งให้ดู Book
ได้ค่ะ
หน้า Demo อันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าวัน เอ่อ เดี๋ยวนี้ร้านอาหารส่วนใหญ่นะคะ ที่เป็น เอ่อ Chef's Table นะคะ หรือว่า Omakase เขาก็จะต้องมีการ
อืม
Booking ก่อนล่วงหน้าถูกไหมคะ
อา
ในการ Deposit
อา ใช่ค่ะ ในส่วนในกรณีที่ทางร้านน่ะค่ะจะให้แขกทาง Deposit มา อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถแบบใส่เซตเข้าไปในเมนู
ค่ะ
เลือกไปเลยว่า
อืม
เมนู type นี้เนี่ยเราต้องการเป็น เป็น Deposit มา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแบบ
อืม
อ่า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้แขกเลือกคอร์สนี้ แล้วเขาก็ add ใช่เปล่าคะ
ค่ะ
แล้วก็เช็กเอาต์เนี่ย แล้วก็เราก็ให้แขกเนี่ยกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปในนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปใน system ได้เลย ในก ทุก ทุกการจองที่มี payment เข้ามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านเนี่ยสามารถมา
ค่ะ
อ่า มา track payment ได้จากตรงนี้
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ
ระบบการชำระเงินคืออยู่ในแอปพลิเคชันเลยใช่ไหมคะ
อ่า ยังไงเอ่ย การชำระเงินตรง
เอ่อหมายถึงว่าลูกค้าสามารถที่จะกรอกบัตรเครดิตข้อมูลทุกอย่างผ่านทางแอปได้เลย
ใช่ค่ะ ผ่านตัวหน้าหน้าเว็บได้เลย
แล้วก็ตัว อืม แล้วตัวเรื่องของ อ่า เงินที่ไปตัดแล้ว อันนี้มันจะแจ้งยังไงอะคะ
แจ้งแขกหรือเปล่าคะ?
หมายถึงว่าแจ้งมาทางร้านค้าค่ะว่าลูกค้าได้มีการชำระเงินแล้ว
อา ค่ะ มันจะขึ้นมาเลยค่ะว่า วันเนี้ยสมมุติว่ามีการจองที่ชำระเงินมาแล้ว ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะพี่ลองเปิดให้ดู
ค่ะ
เมื่อวานวันศุกร์ อา
เพราะว่าบาง บางระบบลูกค้าอาจจะต้องไป ช อ่า ติดต่อทางธนาคารเองในการเปิด Payment Gateway อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของแอปนี่
อา อันนี้ของเราของเราก็ต้องเปิดเกม Payment Gateway เหมือนกัน
อ๋อ โอเค ก็ต้องมีการ
อา
เอ่อ คุยกับ Payment Gateway อยู่อยู่ดีใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเราเรา
เพียงแต่ว่าเราเตรียมในเรื่องของระบบเอาไว้ให้ข้างหน้า
แค่ ใช่ค่ะ เราเป็นหน้าบ้านจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ อืม
อย่างสมมุติ booking เนี่ยค่ะ จากพรทิวา อะไรอย่างเงี้ย จองมาเป็นออนไลน์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเป็นข้อมูลบัตรเครดิตตรงนี้เลยว่า paid แล้ว
ค่ะ
อะฮะ
โอเคค่ะ
ก็จะขึ้นมา
ก็เหมือนกับว่าเตรียม เตรียมหน้าตาในการกรอกข้อมูลเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่าข้างหลังก็คืออยู่ที่ร้านค้าจะไปติดต่อ Payment Gateway เป็นเจ้าไหน เป็นธนาคารอะไร
อา อ่า ของเรา
นะคะ เพื่อที่จะให้เขาส่งยอดมาให้
อา ของเรา เราเป็น พาร์ตเนอร์ กับ Omise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่มี
อ๋อใช้เป็นของ Omise นะคะอืม
ใช่ค่ะ ในกรณีที่มีแบบเป็น เป็นแบบ Prepayment มา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี
ค่ะ
มี payment เข้ามาเท่าไรในแต่ละวันประมาณ
อืม
ในกรณีที่แขกโทรมา cancel
ค่ะ
ค่ะ คือตัว system เราอะค่ะ เรา ถ้ามีการจองออนไลน์ที่ Pre มี Prepay ล่วงหน้ามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่
ค่ะ
allow ให้แขกเนี่ย cancel booking
อืม
หรือว่า อะ เรา เราให้แขก cancel booking ได้ แต่เราจะไม่ให้แขก amend booking อย่างงี้ดีกว่า
อืม
อา ก็คือแบบ อย่างเงี้ย คือทุกครั้งถ้าแขกเนี่ยจะต้องการแบบ cancel booking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะให้แขกโทรกลับมาที่ร้าน
ค่ะ
แล้วก็ให้เลือก ให้ร้านเนี่ยเลือกว่าจะ refund ให้แขกเท่าไร
อ๋อ ก็คือ เอ่อ ทางลูกค้าที่เข้ามาทำระบบไม่สามารถที่จะกดยกเลิกได้
ชอา
ในส่วนของสิทธิ์ตรงนี้ต้องเป็นเรื่องของร้านค้าเป็นคนทำให้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องให้ร้านเป็นคน
อืม
cancel ให้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเพิ่มในส่วนของระบบล็อกไว้ให้กับร้านค้านะคะ เพื่อช่วย ช่วยร้านค้าในจุดนี้
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ อ่า ทาง partner ที่ดีลเรื่อง payment นี่คือเขาก็จะส่งยอดมาให้ใช่ไหมคะ ทางร้านค้า
อาใช่ค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่า
อืม
อ่า ยอดวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบภายใน สาม วันเนี่ย ทางร้านก็จะได้เงินคืน
อ๋อค่ะ
อาเงินก็จะโอน โอนไปที่แบบ
คือทางร้านค้าไม่ต้องไปติดต่อกับ เอ่อ เจ้าที่เป็นเจ้าในการทำ Payment Gateway แยกถูกไหมคะ ทางระบบ TableCheck ก็คือมี provide ในจุดนี้ให้แล้ว
อ่า จริง ๆ ของเรา เราเป็นหน้าบ้านที่ทำแคปชันให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า report ของเรากับ
อืม
Omise อะมันจะต้องตรงกัน
ค่ะ
อา ค่ะ อย่างเช่น
โอเคค่ะ
แบบมี refund เท่าไร อะไรอย่างเงี้ย มีแบบวันนี้มีชาร์จมาเท่าไร
อืม
แขก Prepaid มาเท่าไร เงี้ย ตัว report มันจะตรงกัน ซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
ทางร้านค้าเนี่ยจะใช้ TableCheck น่ะในการ monitor payment
อืม หรือว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เอ่อ นุ่นจะเห็นบางร้านน่ะค่ะ ก็ที่เคยไปทาน Omakase เขาก็จะเก็บเงินไปเลย ทั้งคอร์สก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็ ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็ทำได้ส่วนใหญ่อย่างถ้าเป็นแบบ
อืม
อย่าง อ่า อย่าง สอ อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็น Michelin สอง ดาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็
ค่ะ
capture amount ไปหมดเลย แล้วก็เขาจะใส่
อืม
condition ไปเลยว่าเขาไม่ refund
อืม ก็คือเหมือนกับว่า ก็คือสามารถใส่เงื่อนไขในจุดนี้ได้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็ร้านค้าสามารถแก้ไขได้ค่ะโอเคค่ะ
ใช่
มีส่วนเพิ่มเติมถามมาค่ะว่ามีฟังก์ชัน Waiting List กรณีหลุดจองจะมี SMS แจ้งให้คนที่อยู่ใน list ได้หรือไม่คะ
อา ในส่วนของ Waiting List อะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ อ่า Let's say ว่า today อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าวันนี้มี Waiting List มา ใช่เปล่าคะ เราจะใส่
ค่ะ
แขกคนเนี้ยไปใน Waiting List ทุกครั้งที่ อ่า อ่า เดี๋ยวพี่ลองส่งให้นุ่น อา
ค่ะ
ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ create customer ใช่เปล่าคะ แล้วพี่ก็ใส่เบอร์โทร เบอร์โทรนุ่นเบอร์อะไรนะคะ?
ค่ะ
เบอร์อะไรเอ่ย? <chuckles> ศูนย์ เก้าห้า
เก้าห้า
เดี๋ยวก่อน
บอก บอกออกสื่อเลยใช่ไหมคะ? <chuckles>
อา เดี๋ยวพี่หาเอง
อา ห้า บอกได้ค่ะ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าเว็บไซต์อยู่แล้ว
โอเคค่ะ
<chuckles>
ศูนย์ เก้าห้า ค่ะ
อา ศูนย์เก้าห้า ค่ะ ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าเก้าสี่ห้า
ห้าเก้าสี่ห้า อา
ค่ะ ติดต่อสั่งซื้อซอฟต์แวร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
อะฮะ เนี่ยเนี่ยก็คือจะขึ้น
<chuckles>
ขึ้น ขึ้นเป็น Wait list อะไรอย่างเงี้ย ม เราก็เซฟ
ค่ะ อืม
อะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ เป็น เป็น Wait list อยู่ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะได้รับไปตรวจของ
ค่ะ
SMS
SMS ใช่ไหมคะอืม
ใช่คะ ว่าแบบ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อือฮึ อาจจะต้องรอ รอ รอแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้
อ๋อ แปลว่าตัวระบบสามารถที่จะ เอ่อ ใส่ Waiting List เบอร์โทรของลูกค้าเอาไว้ได้เลย
ใช่
สมมุติว่าหลุดจองไประบบก็จะส่ง SMS แจ้งเลยใช่ไหมคะ?
อ่า คือระบบเวลาโต๊ะมัน available อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าโต๊ะว่าง อะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ค่ะ
auto ส่ง SMS ไปบอกแขกว่า ยูจะมาไหม
อืม
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าในกรณีแขกแบบ อ่า consider แล้วแบบเปลี่ยนใจแล้วไม่มา แล้วหิวรอไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ
ค่ะ
ก็สามารถกด cancel waiting ผ่าน ผ่านตัวมือถือได้
มันจะส่งไปกี่ Waiting อะคะ สมมุติว่าเรามี Waiting รออยู่ค่อนข้างหลาย หลาย หลายคน อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าา จริง ๆ ถ้าสมมุติว่าในส่วนของ Waiting ใช่ไหมคะ Let's say ว่าแขกเปลี่ยนใจ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กด cancel ไป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบกด cancel ไป
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย Waiting ที่ สอง มันก็จะขึ้น ขึ้นต่อ
อืม ก็แปลว่าได้ทีละ Waiting List ถูกไหมคะ
อา ใช่ค่ะ แต่ว่าสมมุติถ้ามันมีสิบ
อืม
โต๊ะ ใช่ไหมคะ Let's say ว่ามี สิบ seat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันแบบ แล้วก็แขกแบบ อ่า seat ที่ หนึ่งถึงแปด อะไรอย่างเงี้ย เขาแบบ
อืม
cancel ทีเดียว แปด seat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ available แปด seat
อืม ค่ะ
อา ก็จะแบบสมมุติว่าใน list มี แปด คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งไปบอกทั้ง แปด คนที่เป็น wait list
อย่างงี้ใน ในส่วนของ Waiting List เนี่ย ร้านค้าต้องเป็นคน add เข้าไปเองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติว่าลูกค้าจะเข้ามาจองโต๊ะ แล้วโต๊ะเต็มแล้ว
อืม ๆ ค่ะ
ลูก จะไม่ได้มีช่องให้ลูกค้ากรอกว่า คุณจะเป็น Waiting List หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยัง ตอนนี้เรายัง
อืม
ยังไม่ทำ ในกรณีที่
ค่ะ
แขกจะจองแล้วเป็น Waiting List อะไรอย่างเงี้ย ต้องโทรมาที่ร้าน แล้วก็ให้ร้านเป็นคนแบบ register ให้
อืม ร้านค้าจะต้องเป็นคน register เข้าไป
ใช่ค่ะ แต่ว่า
นะคะอันนี้ก็จริง ๆก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์มาก
อันนี้เป็น อา แต่ว่าเป็น เราทำเป็น future plan อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าในกรณี
อืม
สมมุติแขกจองออนไลน์มาแล้วเห็นแล้วว่าแบบ seat not available อะไรอย่างเงี้ย เรากำลังจะทำ option ให้แบบ
อืม
เป็น Waiting List ไหม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังทำอยู่ น่าจะ release ประมาณ
ค่ะ
คิว สี่ ปีนี้
อืม จริง ๆ ถ้าเกิดนุ่น นุ่นว่าถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันนี้เพิ่มก็น่าจะดี ก็จะลดแรงในส่วนของร้านค้าไป
อา ใช่ ๆ ก็ ก็จะลดภาระ
นะคะ ก็คือเป็น automatic ไปเลย
อาใช่
อืม
จะลดภาระของ อ่า โอเปอเรเตอร์หน้าร้านไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ฟังแค่นี้ก็น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ อา <chuckles> โอเคค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมเข้ามานะคะ บอกว่าการตั้งเวลาค่ะ ระบบให้เปิดจองเป็นโซน ถ้าเป็นโซนพิเศษจะต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วัน ส่วนโซนอื่น เจ็ด วันทำได้ไหมคะ?
อ่า จริง ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเรา เราจะแนะนำลูกค้าเนี่ยให้ทำเป็น Seat Reservation แล้วตัว Seat Reservation เนี่ยเราจะแบ่งเป็นโซน
อืม
อย่างเช่น โซน หนึ่ง เป็น seat number นี้ เราเซต อ่า criteria ไว้ อย่างเงี้ย โซนสอง
ค่ะ
ก็เป็น number นี้ เราก็เซตอีก criteria ไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาโต๊ะพวกเนี้ยค่ะมาทำเป็นเมนู
อืม
อะฮะ
อ๋อ ค่ะ
อา ก็คือแบบมาทำเป็นเมนู แล้วแบบ แบบเหมือนเมนูนี้เนี่ย limit ไว้กี่วัน อย่างงั้นมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในกรณีที่จะแบบ
ค่ะ
limit เป็นโซนว่าโซนนี้แบบ อ่า จองล่วงหน้า สาม วัน อีกโซนนี้จองล่วงหน้า เจ็ด วันน่ะเนี่ย ต้อง ต้องเรียนตามตรงว่ายังทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยัง ยังไม่มีลูกค้าเจ้าไหน
ค่ะ
request มา ณ ณ ตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยัง ยัง ยังไม่เคยลอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ตามหลักแล้วตัวระบบเนี่ยมันสามารถแบบตั้งได้ว่าจะแบบเอาแบบ
ค่ะ
Early Age Booking เท่าไร อะไรอย่างเงี้ย สามารถตั้งได้
อืม อืม
ว่าจะแบบอ่าจะแบบเปิดรับล่วงหน้ากี่วัน
โอเคค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อย่างร้าน ร้านในไทยอะฮิตมาก ก็คือแบบ
อืม
จองล่วงหน้า จองเดือนนี้กินเดือนหน้า
ค่ะ
อา อะไรอย่างเงี้ย
ก็จองข้ามเดือนนะคะ อันนี้สำหรับร้านที่ฮิต
ใช่
Michelin Star นะคะ ก็
ใช่ๆ
ทางนุ่นก็จองแบบนี้เหมือนกัน <chuckles>
จอง จองเดือนนี้กินเดือนหน้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตอนนี้
ใช่ใช่
Trend จะมาแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จอกจอง
ค่ะ
จองวันอาทิตย์ จองวันนี้อ่า
อืม
แล้วก็มีลูกค้าอีกหลาย ๆ ร้าน ก็คือจองวันนี้กินอาทิตย์หน้า บางทีก็มีเหมือนกัน แล้ว แล้วแต่ทางร้าน
ค่ะ
ซึ่งเราค่อนข้างจะ flexible แต่ว่าอย่างแบ่งเป็นโซน อะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่เคยมี request มา ก็เลยยังไม่เคยลองทำ
อืม
อาจจะทำได้ก็ได้